สวัสดีครับ ที่ดินแปลงสวยๆครับ เป็นที่ดินวิวภูเขา วิวทุ่งนา บรรยากาศดีครับ ขนาดเนื้อที่ทั้งหมด สองไร่ หนึ่งงาน แปดสิบห้า ตารางวา หรือเกือบเกือบสองไร่ครึ่งครับ หากต้องการแบ่ง หนึ่งไร่ก็ได้นะครับ แบ่งครึ่งไร่ก็ได้ หนึ่งไร่คิดไป สี่แสนเก้าหมื่น บาท ต่อรองได้นะครับ หรือครึ่งไร่ สองแสนแปดหมื่น บาท ต่อรองได้ครับ ที่ดินติดถนนคอนกรีต มีน้ำประปา ไฟฟ้า เสาไฟอยู่หน้าที่ดินครับ มีเพื่อนบ้าน อยู่ติดกับเพื่อนบ้านเลยครับ ที่ดินเป็นเขตชุมชนครับ เป็นหมู่บ้าน มีผู้คนสัญจรไปมา ที่ดินปัจจุบันเป็นที่นา ทำนาครับ หากต้องการปลูกบ้าน สามารถนำดินมาถม หรือขุดสระเพื่อทำเป็นบ่อเลี้ยงปลา และนำดินมาถมในพื้นที่ได้ครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ตำบลเขาสามสิบหาบ อยู่ใกล้กับตำบลพงตึก ตำบลท่าเสา อยู่ไม่ไกลจากตลาดลูกแกครับ อยู่ไม่ไกลจากถนนแสงชูโต ห่างจากถนนแสงชูโตประมาณ เจ็ด กิโลเมตรครับ ห่างจากตลาดลูกแกประมาณ หก กิโลเมตร และที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ใกล้กับเขตอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีด้วยครับ อยู่ใกล้กับตำบลลาดบัวขาว อำเภอบ้านโป่งเพียง หก กิโลเมตร และอยู่ใกล้กับตลาดบ้านโป่งประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ที่ดินเป็นที่โฉนดนะครับ